สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และลูกค้าทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Ford Fun Channel ครับ ผมนิพสังหายฟานจาก Ford Auto Gallery พระประแดงครับ วันนี้ก็ขออนุญาตมารีวิวรถรอส่งมอบของ เอฟ ซี จาก Ford พระประแดงเราครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ก็ช่อง Ford Fun Channel ของผมเนี่ยก็จะเน้นรีวิวตัวนี้เป็นหลักด้วยเลยนะครับ จะเป็นตัว STD สี่คูณสี่ Standard สี่คูณสี่ ครับ ซึ่งตัวนี้ในสายบรรทุกห้ามพลาดจริงๆครับ มาด้วยออปชันตัวรถเนี่ยจัดฟรีชุดแต่งรอบคันหล่อๆแบบนี้เลยครับ ตัวนี้เปลี่ยนเปลี่ยนไฟหน้า แอล อี ดี ให้กับทางลูกค้าด้วยเลยครับ ตัวรถออปชันเนี่ยมาครบจริงๆเลยครับ ตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยครับ ให้แรงบิดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรครับ มาพร้อมตัวเกียร์ หก สปีดด้วยเลยฮะ ตัวนี้ก็ทำงานควบคู่กับตัวพวงมาลัย e-pass ไฟฟ้าครับ ใช้งานได้สะดวกสบายมากๆครับ สายบรรทุกห้ามพลาดเลยจริงๆครับ มาพร้อมตัวดิฟล็อกไฟฟ้าด้วยเลยครับ แล้วก็ชุดแต่งเนี่ยโปรโมชั่นเนี่ยผมจัดให้เลยนะครับ เป็นฟรีชุดแต่งรอบคันให้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าตัวนี้จะมีชุดแต่งอย่างไรบ้างครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าชมคลิปดีๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมลงไปนะฮะโมรออะไรครับ รับชมกันเลย สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น STD นะครับ สองจุดศูนย์ L Turbo ครับ สี่คูณสี่ หก เอ็ม ที นะครับ จะเป็นรุ่นตอนเดียว สี่คูณสี่ ของเรานั่นเองครับ เปิดตัวมาด้วยราคา เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทครับ ตัวนี้ให้ตัวนี้มีให้เลือกทั้งหมดในสามสีเลยครับ จะเป็นสีดำ สีขาว สีบรอนซ์เงินครับ ก็ตามที่เรียนแจ้งไปนะฮะ ให้กำลังเครื่องยนต์ที่ สองจุดศูนย์ ดีเซลครับ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยครับ แรงบิดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรครับ มาพร้อมเกียร์ หก สปีด ตัวนี้จอทัชสกรีน สิบ นิ้วด้วยเลยครับ แล้วก็ผมเสริมออปชั่นเปลี่ยนไฟหน้า แอล อี ดี ให้ด้วยเลยครับ ก็โปรโมชั่นนะครับ คอนเฟิร์มอีกทีนึงเลยครับ ก็จะเป็นโปรฟรีชุดแต่งแบบนี้เลย ตกแต่งให้รอบคันเลยนะครับ หรือท่านใดไม่เอาชุดแต่งก็สามารถจะเลือกเป็นโปรส่วนลดได้ เอามาช่วยดาวน์ได้ครับ ก็ของผมในจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์และส่งมอบถึงบ้านลูกค้าเลยครับ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับ ผมควบคุมการตกแต่งด้วยตัวเอง แล้วก็ส่งมอบด้วยตัวเองเท่านั้นเลยนะฮะ ก็เอาละครับ ผมเกริ่นมาพอสมควรระดับหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าตัวนี้จะมีความคุ้มค่าในชุดแต่งขนาดไหนครับ มัวรออะไรครับ รับชมกันเลย สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ผมขออนุญาตเริ่มต้นจากด้านหน้าก่อนเลยครับ ก็จะเป็นชุดตัวหนังสือ FORD ครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนทั้งตัวชุดกระจังหน้าเลยครับ จะจะเลือกตัวหนังสือ FORD ตามที่ท่านชอบได้ครับ ตามที่ผมขึ้นให้ดูณตอนนี้นะครับ ก็จะเลือกสีตามนี้ได้เลยครับ ส่วนไฮไลท์ของเจ้าตัวกระจังหน้าก็จะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี สามจุด นะครับ ตัวไฟสิวหล่อๆแบบนี้เลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟชุดไฟหน้าที่ผมเปลี่ยนออปชันเสริมให้กับลูกค้าเป็นชุดไฟหน้า แอล อี ดี ครับ สังเกตตรงตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวไฟลูกแก้ว Red Eye ด้านในนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมตัวกรอบสี่เหลี่ยมครับ ตัวกรอบ แอล อี ดี ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟเส้น Daytime Running Light ครับ ผม ก็หล่อๆพรีเมียมแบบนี้เลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟไฟหรี่นะครับเวลาเราเปิดไฟหรี่ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ส่วนพลาเส้นตัวไฟฉุกเฉินหรือไฟเลี้ยววิ่งก็จะวิ่งในเส้น Daytime ตัวนี้ด้วยเลยครับ ด้านล่างผมก็เสริมออปชั่นเป็นตัวไฟตัดหมอก แอล อี ดี ให้กับทางลูกค้าด้วยครับ ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี เลยครับ สังเกตตัวเบ้าไฟตัดหมอกจะไม่เหมือนตัวที่ผมรีวิวก่อนหน้านี้ครับ ตัวนี้ตัวเบ้าไฟตัดหมอกก็จะเป็นสีดำเงาสลับสีดำด้านครับ เพิ่มความหล่อให้มิติเจ้าตัวนี้เป็นอย่างมากเลยครับ ส่วนกันชนหน้าจะเป็นสีดำด้านครับสำหรับเจ้าตัวตอนเดียว สี่คูณสี่ เป็นสีดำด้านทุกสีเลยครับ มันจะออกมิติความดุในระดับหนึ่งเลยครับ ฝากระโปรงหน้าก็ติดตั้งตัวสกู๊ปเพิ่มเติมได้ครับ ตัวฟิล์มลูกค้าให้ผมติดตั้ง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มมิติ ห้องโดยสารที่มีความเป็นส่วนตัวยิ่งขึ้นครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้ไม่ได้ติดตั้งซุ้มล้อนะครับ เป็นซุ้มล้อเดิม สาม นิ้วจากโรงงานสีดำด้านครับ ตัวล้อก็จะเป็นตัวล้อแม็กสไตล์ออฟโรดครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล้อแม็กเลนโซครับ เป็นสไตล์วงรีนะฮะ เป็นสไตล์ออฟโรดเลยดิบๆหล่อๆแบบนี้เลยครับ มาพร้อมตัวยางยอดนิยมครับ Monster เอ ที สาม ยางที่ วิ่งได้ทั้งพื้นผิวเรียบแล้วก็พื้นผิวขรุขระพื้นผิวฝุ่นได้ทั้งหมดเลยครับ ตัวหน้ายางก็ให้มิติประมาณนี้เลยครับ รีดน้ำได้ดีมากๆครับ ตัวยาง Monster เอ ที ตัวนี้ ราคาในการเปลี่ยนก็ไม่แพงมากเช่นกันครับ นะตัวนี้จะเป็นมิติตัวล้อแม็กครับ ส่วนสกู๊ปข้างจะเป็นสีดำเงาสลับดำด้านครับ ไม่มีโชว์โลโก้ใดๆนะครับ ก็ดิบๆประมาณนี้เลยครับ ส่วนตัวกระจกข้างจะเป็นสีดำด้านครับ มาพร้อมตัวไฟเลี้ยวฮะ เป็นไฟเลี้ยวสีส้มด้วยเลยครับ ส่วนด้านบนก็ติดตั้งตัวกันสาดเพิ่มเติมครับ มือจับตัวรถจะเป็นสีดำด้านครับ มาพร้อมตัวเบ้ามือจับสีสีดำด้านเช่นกันครับ ตีโลโก้ Ranger สีแดงครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวมิติด้านข้างของเจ้าตัวตอนเดียว สี่คูณสี่ ครับ บันไดข้างเดิมๆจากโรงงานไม่มีครับ ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นบันไดเหล็กตะแกรงได้เลยครับ ส่วนมิติด้านหลังครับ ตัวนี้ผมแถมเพิ่มให้เป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันด้วยเลยครับ ติดตาโลโก้ Ranger สีแดงหล่อๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมิติของตัวกระบะนะครับ มาพร้อมตัวเหล็กอเนกประสงค์ครับ เอาไว้ผูกของครับ เอาไว้ติดตั้งตัวออปชั่นเสริมได้เลยครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่องใส่สกรูครับ ช่องใส่น็อตต่างๆ ติดตั้ง roll bar หรือว่าคอกเพิ่มเติมได้เลยครับ เจ้าตัวตอนเดียว สี่คูณสี่ คันนี้ครับ มิติตัวซุ้มล้อหลังก็ประมาณนี้นะครับ โช้คอัพนอกแชสซีพร้อมแหนบซ้อน สี่ ชั้นครับ เดี๋ยวผมจะให้ลูกค้าดูในตัวช่วงล่างด้วยเลยครับ ส่วนมิติตัวกระบะไลเนอร์ครับ มีความกว้างระดับหนึ่งเลยครับ ฐานล้อก็กว้างจากตัวเก่า ห้าสิบมิลลิเมตรครับ ตัวนี้เป็นมิติตัวกระบะไลเนอร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นมิติไฟท้ายครับ จะโชว์โลโก้ สี่คูณสี่ เป็นตัวโครเมียมด้านซ้ายบนด้วยเลยครับ แล้วก็ไฮไลท์ของ Next Gen เนี่ยจะเป็นตัวสเกลไม้บรรทัดที่ฝาท้ายตัวนี้ด้วยนะครับ มือจับจะเป็นสีดำด้านครับ มาพร้อมตัวโลโก้ครับ โลโก้ Ford นูนบล็อกสีดำครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวปั๊ม Ranger มาจากโรงงานนะครับ ตัวฝาท้าย กันชนท้ายไม่มีครับ ติดตั้งเพิ่มเติมได้ครับ เป็นตัวแบบอบหรือว่าตัว จี โอ ดี ก็ได้ครับ ส่วนไฟท้ายผมแถมเพิ่มเป็นตัวครอบไฟท้ายดำด้านครับ ไฟท้ายจะเป็นหลอดไส้นะครับ เป็น multi-reflector ครับ ก็ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อเลยว่าภายในจะเป็นอย่างไรครับ ตัวนี้ก็มิติล้อก็ประมาณนี้เลยครับ ตัวนี้ผมขออนุญาตเสริมเจ้าตัวการเปิดไฟหน้านิดนึงครับ ตัวนี้ผมเปิดไฟหน้าในโหมดการใช้งานให้เลยครับ ก็จะโชว์มิติประมาณนี้เลยครับ ตรงกลางจะเป็นตัวไฟสิว แอล อี ดี ครับ ส่วนด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาจะมีไฟเส้น Daytime Running Light พร้อมตัวโปรเจคเตอร์ด้านในด้วยเลยครับ ตัวนี้ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ครับ สีขาวหล่อๆแบบนี้เลยครับ ผมแถมเพิ่มในตัวโปรนี้ให้เลยนะครับ ตัวนี้ก็งานได้ดีมากๆครับ กรณีที่เราเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าไฟฉุกเฉินเนี่ย มันก็จะมาโชว์ที่ตัวเส้นไฟ แอล อี ดี ตัวนี้เลยนะฮะ ก็ปัญหาเรื่องทัศนวิสัยในในการขับขี่ยามค่ำคืนก็หายห่วงได้เลยครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นมิติภายในของเจ้าตัวตอนเดียว สี่คูณสี่ คันนี้ครับ มือจับประตูครับ เป็นตัวไฟเบอร์เล่นลายหล่อๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่ใช่ได้หุ้มหนังนะฮะ เป็นพลาสติกไฟเบอร์ครับ มือจับจะเป็นบีบเข้าหาตัวครับ กระจกข้างเป็นไฟฟ้าครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกประตูครับ เอ่อ ปลดฝาถังน้ำมันก็ปลดที่ตัวนี้ได้เลยครับ ก็คอนโซลหน้าก็จะเดินใหม่หล่อๆแบบนี้เลยครับ ตัวคอนโซลภายในครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสาธิตการเปิดกุญแจรถครับ ก็จะเป็นตัวจอดิจิตอลกับตัวจอ สิบ นิ้วครับ นะฮะ ตัวจอก็ให้มิติความหล่อแบบนี้เลยครับ ตัวจอ สิบ นิ้วตัวนี้อัจฉริยะเป็นอย่างมากเลยครับ เป็นตอนเดียวที่มีความหรูที่สุดในเจ้าตลาดเลยครับ ตัวจอสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ครับ ฟัง YouTube ฟัง TikTok ครับ ฟังเพลงได้เลยนะฮะ แล้วก็จะเชื่อมตัว Apple CarPlay มาโชว์ที่ Google Map มาซิงค์โชว์ที่ตัวจอตัวนี้ได้เลยเช่นกันครับ ก็ปรับแอร์ที่ตัวจอหรือปรับแอร์ที่ปุ่มแยกตัวนี้ก็ได้ครับ ส่วนตัวด้านล่างก็จะเป็นตัวเสียบ ยู เอส บี พร้อม Type C ครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว diff lock ไฟฟ้าครับ กดปุ๊บใช้งานปั๊บได้เลยฮะ ส่วนตัวเกียร์จะเป็นตัวเกียร์หก speed ผมเคยสาธิตการเข้าเกียร์ให้แล้วครับ เข้างานใช้เกียร์ได้ง่ายมากๆเลยฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโหมด Off Road ของเราครับ two High four High four Low ครับ ใช้งานเมื่อใดก็หมุนเมื่อนั้นได้เลยครับ four High เนี่ยความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อย ได้ฮะ four Low แนะนำจอดก่อนใช้งานครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่องใส่แก้วครับ เบรกมือฮะ ก็เบาะเดิมเป็นเบาะผ้าครับ สามารถจะแถมเป็นเบาะหนังได้ครับ ภายในเป็นยังไงฮะ ก็ เรียนแจ้งได้เลยว่าเป็นตัวตอนเดียวที่มีความหรูที่สุดในเจ้าตลาดครับ ท่านใดอยากให้ผมติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมก็จัดให้ในโปรนี้ได้เลยครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับกับตัวตอนเดียว สี่คูณสี่ คันนี้ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับลูกค้าทุกท่านกับตัวตอนเดียว STD สี่คูณสี่ ของเราคันนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะเปิดตัวมาได้เปิดตัวมาได้ราคา เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองครับ ตัวนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้เลยฮะ จะเป็นฟรีชุดแต่งรอบคันหล่อๆแบบนี้เลย ออปชั่นเสริมไฟหน้าไฟท้าย หรือเบาะหนังด้านในได้ทั้งหมดเลยครับ หรือท่านใดไม่ตกแต่งเนี่ยก็จะเอาเป็นส่วนลดช่วยดาวน์ได้เลยเช่นกันครับ ตัวนี้ผมส่งมอบถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยครับ จองออนไลน์ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนฮะ ท่านใดสนใจโปรโมชั่นก็สามารถโทรหาผมตามเบอร์โทรด้านบนได้เลยครับ หรือจะมาหาผมที่ฟอร์ดพระประแดง ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านเลยครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันครับ เดี๋ยวมาดูเลยว่าครั้งหน้าเนี่ยผมจะมารีวิวรถรุ่นอะไรชุดแต่งแบบไหนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ